โอ้ตอนนี้เห็นอย่างนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวคันนี้แล้วเดี๋ยวมาอีกคัน
นี่ผมจะเอาอย่างนี้เลยนะ
ก็เหมือนคันนี้แหละแต่ว่าเพราะพวกนี้รถพวกนี้เยอะน้อยเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนใหญ่ๆแบบนี้แหละ พื้นก็เปลี่ยนไปแผงข้างก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนอย่างนี้แหละผมไม่ได้มาปักเป็นแผลไง
แตงโมปกติพื้นมันจะเป็นลายเนี่ย
ไหน
แตงโม
แตงโม
ลายมันแบบ
แตงโมก็ลายนั้นแหละ ก็เหมือนกันนะ
อ๋อที่เป็นลายอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ลายแบบ
พื้นหลังนั่นน่ะ เนี่ยถ้าแตงโมก็ลายนี้เลยแต่ถ้า หน้ามีก็ลายนู้นเลยก็ลายแท้เลยนี่ก็ลายแท้เลย
นี่แสดงว่า
ไม่ใช่รับประกันเนี่ยของที่ไม่เคยทำเนี่ยของแท้เนี่ยเหมือนเลย เนี่ยยังไม่เคยทำเลยเท่าไหร่นี่นะ ก็ลาย ไม่ใช่ไอ้นั้นไม่ได้เปลี่ยนแล้วเนี่ยนั้นไปเปลี่ยนไอ้ตีนไก่อะดิ เป็นแบบปีเนียตีนไก่ไม่ใช่ไม่มีต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้ยนั่นไม่